สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอยู่แล้วที่ช่องเบิร์ดเก๋งสวยนะครับพี่ๆครับวันนี้เบิร์ดมีรถ Toyota Camry ครับผม สองจุดห้า จี เข้ามาอีกหนึ่งคันนะ บอกก่อนเลยคันนี้นะ ใครกำลังตามหาโฉมนี่อยู่ผมบอกให้เลยคันนี้ปี สิบแปด เลขไมล์ไม่ถึงแสนครับผมไมล์เจ็ดหมื่นสองพัน เท่านั้นนะครับมาในราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้ถ้าเทียบกับเลขไมล์รถเทียบกับสภาพรถที่เห็นอยู่ผมบอกเลยไม่แพงแน่นอนนะครับพี่ๆนะครับได้รถตัว Toyota Camry สองจุดห้า จี สภาพสวยเดิมแบบนี้เลย มาครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมรายละเอียดตัวรถกันนะครับว่าคันนี้ฟังก์ชันออปชันในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทออปชันเป็นยังไงและคุ้มค่าคุ้มราคายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนี่ เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยนะหน้ากระจังเป็นโครเมียมแบบนี้นะเดิมแท้โรงงานแน่นอนครับผมนี่ช่องลมนะตรงกลางตรงนี้จะเป็นสีอ่าดำเงานะครับผมอ่าสภาพสวยไม่มีรอยแตกหักเลย กระจังหน้าโตโยต้าครับผมโครเมียมสภาพสวยใหม่ไร้ริ้วรอยนะครับผม นะครับหน้าดูหรูมากนะคันนี้บอดี้สีดำฉ่ำๆแบบนี้เลยครับผมสวยมากนะ เส้นตรงโครเมียมครับผมไล่ไปจากหน้ากระจังตัดเข้าไปยังไฟนี่เห็นไหมครับดูหรูมากนะตัวนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโคมไฟหน้าไม่มีคราบรอยลงรอยเหลืองนะ ได้เป็นโคมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับสวยๆเลยนะอ่านะมีไฟส่องสว่างกลางวันเห็นไหมครับตรงนี้ลูกแก้วสี่เม็ดนะสภาพสวยเดิมเลยนี่ ข้างหน้าจะเลอะโคลนนิดนึงนะครับเมื่อคืนฝนตกนะนะเช้ามาก็รีวิวเรียบร้อยเลยนะนี่ เห็นไหมครับผมอ่าวัสดุนะครับผมตรงกันชนหน้าผมจะเป็นสีออกดำเงาๆนะครับผมสภาพดูใหม่นะครับผมนี่เห็นไหมครับ ไฟตัดหมอกครับผมมีมาให้แล้วคู่หน้าเป็นฮาโลเจนครับผมอ่าครอบไฟตัดหมอกนะครับผมบิวติดมากับกันชนหน้าแล้วครับผมเป็นตัวโครเมียมนะตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ สภาพสวยนะ เงาสะท้อนตาเลยทีนี้ นี่ นะในราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทผมว่าสภาพนี้ไม่แพงแน่นอนครับผม มาดูเลนไฟหน้าด้านขวาบ้างนะครับผมอ่าสภาพถือว่าใหม่นะฮะนี่ อ่าไม่มีคราบเหลืองนะครับผมไฟนะดูโคมให้ดูกันชัดๆนะครับผมพี่ๆคนไหนกำลังตามหาอยู่นะครับผมถ้ารีบโทรหาเบิร์ดก่อนได้เลยนะศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์นะครับแต่ถ้าไม่รีบนะครับผมดูให้จบคลิปก่อนนะครับสามารถตัดสินใจผ่านช่องทาง อ่าช่องเบิร์ดเก๋งสวยได้เลยครับพี่ๆนะเดี๋ยวให้ดูนะว่ารถคันนี้นะครับสวยเดิมยังไงนะมาไล่กันต่อเลย นี่เซ็นเซอร์นะครับผมมีที่มุมหน้านะครับแล้วก็ข้างหลังมีสี่จุดนะ นี่ครับผมตะเข็บกันชนหน้าครับผมแนบชิดติดสนิทไม่มีแบบรอยอ้าเลยนะสภาพสวย ให้ดูสีผิวรถครับบอดี้สวยเลยนะนี่ เงามากสีดำนะตัวนี้ ช่วงล่างผมบอกเลยแคมรี่ช่วงล่างเขานะถือว่าสุดและขับสบายใครที่ขับอยู่จะรู้เลยว่าแคมรี่นะขับขี่สนุกแล้วก็ เครื่องยนต์เขาเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้ สองจุด ห้า จี ล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมแท้โรงงานสีบอลลายนี้เลยนะครับ สองจุด ห้า จี ครับผมเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับผมเป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นะ สภาพแม็กนะครับแทบไม่มีรอยนะครับผมมีร่องรอยคราบน้ำนิดหน่อยครับผม ทำความสะอาดได้ครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยนะ ได้ยางดันหลอบเป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะครับผมดอกแน่นๆอยู่เลยนะครับผมพอได้ขับพอได้ขี่แน่นอนนะตัวนี้นะ นี่นะสภาพยังดีอยู่ครับนี่ ช่วงล่างนะครับผมโช้คเชิร์กเดิมๆนะดูได้นะ ซุ้มล้อต่างๆเดิมสนิทนะไม่มีรอยเคาะทำสีรอยตัดต่อแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลย นี่โช้คเดิมครับไม่มีคราบน้ำมงน้ำมันเลยนะ ดูกันชัดๆนะครับผม นี่ สวยนะตัวนี้ มาดูบอดี้ข้างรถกันบ้างครับผมตัวนี้เจ้าของคันเดิมเขาติดฟิล์มเฉพาะบานหลังนะครับผมนี่เป็นรถผู้บริหารของจริงนะ เห็นไหมครับติดฟิล์มเฉพาะด้านหลังนะครับผมข้างหน้าไม่ติดฟิล์มเลยครับผมตัวนี้นะเห็นชัดมากนะตรงฝั่งคนขับนะทัศนวิสัยในการขับขี่ค่อนข้างกว้างขวางมากนะเพราะกระจกแคมรี่ดูบานเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถสีดำครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับคิ้วโครเมียมสภาพใหม่นะครับครอบกระจกเลยนะตัวนี้ถ้าปิดคิ้วกันสายข้างจะไม่สวยนะครับมันจะปิดบังตัวโครเมียมนะครับตัวนี้นี่มาดูภายในกันบ้าง ภายในเป็นเบาะหนังนะครับสีน้ำตาลชามัวสภาพสวยใหม่เลยนี่เห็นไหมครับ เดินด้ายสีน้ำตาลอ่าเดินด้ายสีขาวครับผมตะคงตะเข็บใหม่ๆนะดูได้ เบาะไฟฟ้าตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับนี่เห็นไหมครับ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ปกตินะ พนักพิงเบาะ นะครับสภาพใหม่ ปีกเบาะมีรอยย่นเล็กน้อยครับผมตามการใช้งานครับผมฝั่งนี้นะนี่ฝั่งนี้แทบไม่ย่นเลยเห็นไหมครับ ตึงมากนะเบาะหนังที่เห็นอยู่นะครับผมเก๊ะกลางนะครับเก็บรายละเอียดเป็นอ่าหนังเหมือนกันนะเดินด้ายขาเหมือนกันสภาพ <coughs> ขอประทานโทษครับสภาพภายในน้องๆป้ายแดงนะตัวนี้ต้องบอกก่อน นี่ครับไล่ตะเข็บลงมานะครับไม่มีแตกไม่มีปริแน่นอนครับผม ดูได้นะ สภาพเหมือนแบบน้องๆป้ายแดงครับผมถ้าเบาะแบบตรงเนี้ยถ้ามันจะ ตึงๆหน่อยนะถ้าไม่ได้ยับนะผมคิดว่าแบบสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะตัวนี้ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับผมฝั่งนี่ ฝั่งคนขับนะครับจะมีตัวลัมบ้าเป็นปุ่มด้านหลังนะนี่อ่า ขับขี่ทางไกลนะครับผมตัวนี้ช่วยลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ได้นะใช้ได้จริงนะตัวนี้บอกก่อน มาขออนุญาตสตาร์ทรถให้ดูกันบ้างนะครับผม โอเค เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ทนะครับเพราะว่าตรงนี้ได้กุญแจเป็นตัว keyless เรียบร้อยแล้วนะ นี่เห็นไหมครับ keyless นะครับผมสภาพสวยเลย ไมล์มาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนครับผมเลขไมล์ เจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบหก นะครับถือว่าไม่เยอะนะครับถ้าเทียบกับปีสิบแปดนะอ่าใช้งานต่อได้ยาวๆครับผมตัวนี้ นะครับ นี่ครับหน้าปัดหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มาดูตรงช่องแอร์กันบ้างครับผมนาฬิกาได้เป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งปรับเวลาได้ปกตินะแล้วก็ในส่วนของตัวนะครับผมแอร์เย็นๆเลยนะช่องลงช่องลมทุกอย่างสภาพสวยสมบูรณ์นะครับผม นี่เห็นไหมครับคอนโซลเขาจะออกเหมือนแบบ เป็นลายไม้นะครับผมแต่เหมือนจะมีตัว Kevlar แฝงอยู่ด้วยเห็นไหมครับ นี่ครับเขาเก็บรายละเอียดดีมากนะเป็นลายไม้แต่แบบเป็นโทนที่แบบ มันดูไม่เก่าอ่ะมันดูแบบสวยอะนะนี่ แผงข้างประตูนะลายไม้สวยๆนะดูคลาสสิกด้วย อ่ะโอเคนี่ คอนโซลหน้าสภาพใหม่ๆดำๆแบบแบบนี้นะครับผมไม่มีคราบสกอตเทปไม่มีคราบแบบที่แบบเป็นขาตั้งกล้องตั้งกล้องติดพระหน้ารถอะไรไม่มีแน่นอนครับตัวนี้สภาพใหม่ นะได้ความกว้างความใหญ่ด้วยความหรูหรานะคันนี้ อ่ะโอเคขออนุญาตพาดูตัวหน้าจอนะครับผม หน้าจอสัมผัสได้ครับผมปกตินะครับผมเสียบ ยู เอส บี ได้ปกตินะครับผมตัวนี้นะครับนี่ นะ เจ บี แอล นะครับผมสุดจริง Air Auto นะครับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาเรียบร้อยแล้วนะครับผมม่านบังแดดหลังกดนี่ นะครับ อ่าเปิดปิดสั่งการได้จากตรงนี้เลยนะครับผมม่านบังแดดนะ ฐานเกียร์นะครับผมออโต้ลายไม้สวยๆครับผมดูไม่เก่าเลยนะนี่ครับหนังหุ้มกงหุ้มเกียร์นะครับผมไม่มีขาดเลยนะ แผงเกียร์เป็นสีดำเงานะครับผมตัวนี้นะสวยเลยนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ชาร์จแบตแบบไร้สายนะครับผมหรือ Wireless Charger นั่นเองนะครับ แก๊เก็บของสามารถเลื่อนไว้เลื่อนได้นะครับผมเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับไว้วางพนักแขนตรงนี้นะอ่า นี่ครับเก๊เก็บของกว้างๆครับผมเก็บได้เยอะนะนี่ คันนี้ก็จะมีตัวคู่มงคู่มือสำเนาลงสำเนาเล่มครบหมดนะครับผมบอกก่อนเลยคันนี้ฟังก์ชันครบครันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกตัดแสงออโต้ก็มีมาให้แล้วนะครับ อ่า ไฟนะใช้งานได้ปกตินะครับผมอ่านี่ กระจกนะครับผมสำหรับคุณผู้หญิงนะครับเปิดกระจกไฟขึ้นอย่างนี้เลยนะแต่งหน้าได้สบายนะครับผมฝั่งคนขับก็มีไฟด้วยครับผมนี่ครบครันเลยตัวนี้ มาดูฟังก์ชันตรงแผงประตูกันบ้างนะครับผมตัวนี้กระจกกดล็อกรถเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะครับกระจกพับออโต้ทันทีนะครับ นี่ครับมีระบบป้องกัน ลื่นไถลเรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีระบบ บี เอส เอ็ม ด้วยนะครับผม Blind Spot Monitor นะครับตัวนี้เวลารถวิ่งมามุมอับนะครับผมสาธิตให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับเวลารถวิ่งมามุมอับนะครับผมจะสตาร์ทขึ้นอีกรอบนะ รถวิ่งมามุมอับนะครับผมตรงกระจกข้างๆเนี่ยครับผมมันจะขึ้นนะครับนี่แจ้งเตือนเลยนะบางทีบางทีมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาข้างๆเนี่ยเราไม่เห็นนะมันจะกระพริบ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 เลยนะตัวนี้ อ่าโอเคปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเซ็นเซอร์นะครับผมจริงๆควรเปิดนะครับเซ็นเซอร์ข้างหน้าสองข้างหลังสี่นะตัวนี้เดิมแท้โรงงาน นะครับ มาตัวนี้ครับผมคืออะไรนะตัวนี้เป็น Memory Seat นะครับผมสามารถล็อกตำแหน่งเบาะฝั่งคนขับได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะให้ภรรยาขับมั่งตัวเองขับมั่งเนี่ยครับภรรยาชอบขับแบบอาจจะนอนหน่อยแบบอ่าบางทีคนนึงชอบขับแบบหลังอ่าชิดๆหน่อยอะไรเงี้ยครับก็สามารถตั้งค่าได้ครับผมล็อกได้สองตำแหน่งนะครับตัวนี้ กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าครบหมดแล้วนะครับผมตัวนี้นะนี่กระจกยังมาในโฉมออโต้สีบานครับผม สวยมากนะแผงประตูข้างสวยๆเลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวขอพารับชมโครงสร้างเบื้องต้นนะครับผมคันนี้ราคาไม่แพงนะผมว่าถ้าเทียบกับสภาพรถ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะมั่นใจได้ครับผมรถผมรับประกันโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนครับผม สีเสาหลังเก๋งสวยๆครับผมนี่ให้ดูกันเลยนะครับผม หัวน็อตสวยๆครับผม เราเน้นโครงสร้างเดิมนะรถมือสองคัสเกรดเอครับพี่ๆมั่นใจได้นะซื้อรถที่สนุ๊กคาร์ที่เรานี่ถือว่าแบบ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับขับเติมน้ำมันอย่างเดียวครับผมสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์แรงลมดันยางทุกอย่างอยู่ครบนะ สครับเพจดูดิเห็นไหม เนียนๆเลยยังไม่ได้แกะไอตัวพลาสติกหุ้มสีฟ้าออกเลย สวยนะคันนี้โดยรวมผมให้ผ่านเลยนะ อ่ะโอเคมาดูเบาะหลังกันต่อบ้างนะครับผม นี่เห็นไหมครับ สภาพข้างหลังผิวพรรณของเขาก็ยังดูเต่งตึงอยู่นะครับผมกระเป๋าจิงโจ้ก็ตึงนะมีแอร์หลังนะครับมาให้แล้วนะครับผมเย็นทั่วถึงแน่นอนท้ายกว้างมากครับแคมรี่นี่ สภาพเบาะตะคงตะเข็บสวยๆเลยนะมีเป็นตัวผ้ายางแท้เดิมโรงงานมาให้นะครับผมนี่ ให้ดูตรงพนักพิงที่วางแก้วตัวนี้นี่เก็บรายละเอียดตัวนี้เป็นลายไม้เหมือนกันนะครับเปิดมาวางแก้วได้สองใบนะครับผมนี่ นะนั่งกว้างๆสบายๆแน่นอนนะครับผม ฝ้าเพดานต่างๆนะครับผมไม่มีรอยจงรอยเจิมเลยครับสภาพสวยนะครับผมตัวนี้ ถ้าร้อนเมื่อไหร่ข้างหลังก็แค่เอาตรงนี้ม่านขึ้นมาครับผม นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับนี่เห็นไหมครับ มีม่านด้วยนะครับผมสำหรับตัวกระจกนะครับทั้งสองบานนะข้างหลัง นี่เห็นไหมครับภายในกว้างมากครับผมคันนี้นะแคมรี่ผมบอกเลยนะใครกำลังตามหารถเก๋งแคมรี่ใหญ่ๆแบบนี้อยู่นะคันนี้ผมบอกก่อนเลย เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับนี่ดูดิพี่เห็นไหม สวยจริงคันนี้นะ แม็กเดิมแท้โรงงานครับผมเป็นแม็กขนาดสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับจะถ่ายให้ดูล้อทั้งสี่วงนะครับอ่าว่าเดิมนะเดิมๆเลยเห็นไหมครับ อ่าล้อมันแทบไม่มีรอยเลยตัวนี้ นะครับ ซุ้มล้อครับผมเดิมๆดูได้ นะครับ อ่าใครกำลังตามหาอยู่นะมั่นใจได้เลยนะครับผมว่ารถคันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าสวยจริงๆนะ มาดูท้ายรถกันบ้างนะครับขออนุญาตเปิดไฟสักครู่นะ อ่ะโอเค ท้ายรถนะครับผมจะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับผมโฉมนี้เป็นโฉมก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นโมเดลล่าสุดนะครับผมเป็น Minor Change ปลายปี สิบแปด เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะตัวนี้ Minor Change ปี สิบแปด นะ ไฟท้าย สองจุดห้า จี นะครับผมสภาพสวยแบบนี้นะ ไม่มีริ้วรอยร่องรอยเลยนะครับผมตรงกลางไฟท้ายนะครับลากโครเมียมยาวไปฝั่งนู้นเลยนะนี่เห็นไหมครับและโครเมียมผมบอกเลยเป็นอะไรที่เข้ากับสีดำมากๆนะ สัญลักษณ์ สองจุดห้า จี ติดครบนะครับผมโลโก้ Toyota ติดครบนะครับสัญลักษณ์ Camry ติดครบนะครับเซ็นเซอร์นะครับผมมุมสองนะครับผมแล้วก็ข้างหลังสองนะครับผมกลายเป็นสี่จุดข้างหน้าสองเซ็นเซอร์หกจุดนะครับ ขออนุญาตนะครับเปิดท้ายนะครับผมให้ดูความกว้างความเดิมของรถนะครับ เป็นไงครับผมบอกเลยนะคันนี้ท้ายกว้างมากและลึกด้วยนะครับผม นะ จะใช้งานขับไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดอยู่ในกรุงเทพได้หมดครับผมเครื่อง สองจุดห้า นะครับผมตัวนี้นะ สุดยอด ขออนุญาตนะครับผม ให้ดูก่อนว่าคันนี้มียางอะไหล่ไหมนะ นี่โอ้โห สภาพเดิมนะดูได้นะครับผมแม่ลงแม่แรงอะไรทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับผม ยางอะไหล่เป็นล้อแม็กด้วยไม่ใช่ล้อกระทะนะครับผมนี่ เห็นไหมครับซีลด้านหลังนะครับ เดิมแน่นอนครับคันนี้นะเราให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับผมอ่า ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับผมโทรหรือไลน์มาสอบถามเบอร์ก็ได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับ ขออนุญาตให้ดูด้านท้ายสักครู่นะครับผม อ่ะให้ดูนี่เห็นไหมครับ เดิมหมดสนิมไม่มีเลยเห็นไหม รถปีสิบแปดอะครับตัวเนี้ยสวยเลยนะอ่ะ เอาเข้าไปอีก ให้ดูนะนี่สวยจริงนะแคมรี่ มา ดู body ฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมสีดำสวยๆนะนี่เห็นไหมครับ ผมมองตาเปล่าแทบไม่มีรอยอะไรเลยนะครับพี่ๆรอยลักยิมก็ไม่มีนะ แล้วโครเมียมตรงขอบกระจกครับผมว่าตัดกับสีดำมากนะ นี่ทำมือจับก็เป็นโครเมียมนะดูหรูนะครับผม แม็กนะครับผมล้อหลังก็ไม่มีรอยนะครับนี่ให้ดูชัดๆนะ ไม่มีรอยนะครับส่วนมากที่เห็นจะเป็นรอยฝุ่นนะครับก็จะมีเปียกน้ำนิดหน่อยครับผมเพราะเมื่อคืนฝนตกนะครับผม เมื่อเช้ามาก็เลยรีบรีวิวให้ดูเลยนะครับตัวนี้ ขออนุญาตเปิดประตูฝั่งนี้นะครับอ่ะให้ดูเบาะนะครับฝั่งนี้ เห็นไหมครับสภาพแบบน้องๆป้ายแดงจริงๆนะครับคันนี้บอกก่อนนะเพราะว่าราคามาไม่แพงนะผมว่าพอเทียบกับเลขไมล์มันน้อยนะเลขไมล์น้อยนะ มีม่านปกตินะครับผมนี่ กระจกออโต้นะเก๊เก็บของอะไรเปิดได้ปกตินะแผงประตูข้างสวยๆใหม่ๆนะเป็นลายไม้ อ่าดูได้นะครับผม เบาะไฟฟ้านะครับผมนี่สวยเลยเห็นไหมครับแต่ว่าฝั่งคนนั่งไม่มีลัมบ้านะครับตัวนี้นะ อ่าแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวสติกเกอร์นะครับผมคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็จะมีแผ่นเพจนะครับก็ ถ้าไม่เชื่อก็แคปหน้าจอเอาเลขถังไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับผมมั่นใจได้นะมาที่ผมรถเดิมแน่นอนนะครับนี่ สติกเกอร์มอกติดครบนะครับตัวนี้นะแล้วก็จะมีหัวนงหัวน็อตทุกอย่างสภาพสวยๆเลยนะครับ อ่าครับดูพื้นต่อนะครับสครับเพจนะครับแทบไม่มีร่องรอยครับผมสีพื้นสวยๆ นะผ้ายางปูครบทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ อ่าเป็นไงครับผมหาให้ดู body สักครู่นะดูสีเสาหลังเก๋งนะ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต แกะตรงนี้สักครู่นะ โอเคขออนุญาตนะครับ นี่เป็นไงครับผม เม็ดอาร์คนะครับผมเรียงสวยๆแบบนี้นะมั่นใจได้ครับผมรถเดิมนะ ผมพยายามถ่ายให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับตรงไหนที่มีตำหนิผมก็จะบอกนะครับแต่เบื้องต้นยังหาตำหนิไม่ได้นะคันนี้บอกก่อนเลยนะรถสวยมากนะ มาครับเดี๋ยวมารับชมรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันต่อเลยครับว่าคันนี้นะครับผมห้องเครื่องเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้วมีรอยขันรอยถอดอะไรไหมนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมเลยนะครับ อ่าไม่ต้องห่วงครับ เราซื้อขายกันแบบชัดเจนนะครับอ่าโอเค ยากนะครับ นี่เป็นไงครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุด ห้า จี ผมบอกก่อนเลยนะคันนี้ถ้าวิ่งทางไกลขับขี่สนุกแน่นอนนะครับผมนี่วิ่งลื่นๆเลยนะไม่เหนื่อยนะ สองจุด ห้า จี ครับผมตัวนี้เป็นเครื่องอ่า Duo วี วี ที ไอ นะครับผมนะครับ สภาพครับผมตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับผมตัวเบ้าโช้คนะครับผมแต้มทรงแต้มสีหัวน็อตทุกอย่างอยู่ครบนะครับวารันตีความเดิมแน่นอนนะคันนี้นะ อ่ะเดี๋ยวค่อยพาดูหัวน็อตนะครับผมดูซับข้างก่อนนะเห็นไหมครับ ไม่มีคอครับพี่ๆดูได้นะครับผม เอ บี เอส อยู่ในสภาพสมบูรณ์ครับผมเครื่องแห้งๆไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับผมราคานี้เชื่อผมพี่ๆไม่แพงนะ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะได้แคมรี่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเบ้าโช้คฝั่งนี้หัวนงหัวน็อตครบเลยนะ แต้มทรงแต้มสีอ่ะขออนุญาตโฟกัสกล้องชัดๆนะครับนี่ ให้ดูนะครับผมแผงจิ้งหรีดนะครับผม ให้ดูทุกจุดนะครับอ่ะ ขออนุญาตนะครับให้ดูตรงนี้นะ โอเคถ้าเห็นคราบน้ำมันครับผมแคปหน้าจอส่งมาให้ผมได้เลยนะผมมั่นใจจริงๆนะว่ารถมันแบบรถมันสวยครับผม อ่า นี่นะครับคานหม้อน้ำเดิมแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะกระปุกตัวน้ำยาหล่อเย็นสภาพสวยสมบูรณ์ นะครับหมุดหมดยึดครบนะครับ มาเราดูหัวน็อตกันบ้างนะหัวน็อตตัวนี้นะครับผมเดิมๆไม่มีถอดแกะทำสีเลยนะไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตล่างหัวน็อตบนครับพี่ๆนะ ฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานจะมีตาปั๊มโตโยต้าปั๊มอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะไล่มาฝาเดิมแท้แน่นอนครับผมมีเม็ดอมเม็ดอาร์ทุกอย่างอยู่ครบเลยนะ ฉลงฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบครับพี่ๆนะแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเพราะถือว่าตรงเนี้ยครับผมนะขาดนิดนึงนะ ตรงปลายแต่สภาพหมุดยึดแน่นๆครับผมใช้งานได้ต่อนะครับตัวนี้ หัวน็อตครับผมฝั่งซ้ายครับผมไม่มีถอดแกะทำสีนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตล่างนะครับน็อตบนนะครับเราถ่ายให้ดูกันชัดๆเลยนะบานพับนี่ รถสวยครับมั่นใจได้นะคันนี้ โอเคครับพี่ๆคนไหนสนใจ Toyota Camry สองจุดห้า คัน R ขอประทานโทษครับพี่ๆคนไหนสนใจ Toyota Camry สองจุดห้า จี คันนี้ปีสิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่นสองพัน นะมาที่ผมไมล์แท้แน่นอนครับไม่มีกลับไม่มีกอนะสนใจครับผมออกรถได้ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพแน่นอนครับผมโทรหรือไลน์มาปรึกษาก่อนได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับต้องการมาดูรถตัวจริงก็ได้เหมือนกันครับผมอยู่ตรงสนุ๊กคาร์ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าครับอยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยย่านมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ อ่าโอเคครับใครอยากจะจองออนไลน์ก็ได้ครับผมดูคลิปนี้จนจบจริงๆไม่ต้องมาก็ได้ครับพี่จองออนไลน์ได้ครับเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้นะครับผมแล้วก็ลงมารับรถที่ผมได้นะอ่ะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเบิร์ตต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วจะเอารถเก๋งสวยๆแบบนี้มาให้ดูคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เบิร์ตขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ